แบ Bearberry หมีจอมเปลือง แบ ตอน น้ำขวด แบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฮึบ เฮ้ยฮะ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  เฮ้ย แบแบแบ แบแบ
เลย
ตัวหนักยังกับหมีเลยนะ Bearberry แบแบแบ <laughs> ลืมไปว่า Bearberry ก็เป็นหมีนี่นา <laughs> ฮึบ ฮึบฮึบ โอ้ยโอ้ยน้ำน้ำ น้ำน้ำน้ำ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยฮึบ เฮ้ย เฮ้ย บาย ค่อยยังชั่วเหนื่อยเหนื่อยมาได้กินน้ำเย็นๆเนี่ยสดชื่นเหมือนยืนอยู่บนยอดเขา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  เอ้ยเฮ้ยโอ้ย วันนี้ข้างนอกร้อนร้อนเหมือนซ้อมวิ่งอยู่ในเตาปิ้งหมูกระทะเลย แบ้แบ้ แบ้ ว่าแต่ เราแค่จะแข่งกีฬาสีนะทำไมซ้อมเสมือนจะไปแข่งโอลิมปิกเลยล่ะจิ๊บจิ๊บ ก็กีฬาสีครั้งที่แล้วพวกเราแพ้ไป แข่งครั้งนี้พวกเราต้องชนะบ้างสิ ชนะแล้วก็ได้แค่อมยิ้มคนละแท่งเอง เหนื่อยเกินของรางวัล มันไม่เกี่ยวกับรางวัลเป็นอะไร แต่เราแพ้มาทุกปี ปีนี้เราต้องชนะบ้าง เอาละวันนี้เราฝึกวิ่งกันแค่นี้ก่อน พรุ่งนี้จะวิ่งกันแต่เช้าเลยนะ เตรียมตัวไว้ จิ๊บจิ๊บไปอาบน้ำแล้วนะ แบ้ โอ้ Amazing เจ๋งหมี ทำได้ไงอะ Bearberry ฮึบ อ้าว ไม่เห็นตั้งได้เหมือนของ Bearberry เลย ไปลองอีกดีกว่า เฮ้ย ไม่ ฮึบ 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 เฮ้ย โอ้ย เฮ้ย ยากจัง ไม่ได้สักที แบ้แบ้ อ๋อ ต้องเอาน้ำออกอีกหน่อย จะได้หมุนหมุนมาตั้งได้ง่ายๆ งั้นต้องกินน้ำก่อนนะ ไม่แน่ โหย ยากจัง ฮึบ เฮ้ย เฮ้ย ไม่ เฮ้ย ฮึบ ยึบ ฮึบฮึบ ได้แล้ว หนุกหมี แบ้แบ้ ไอ้เอาละเกมใหม่ได้ถือกำเนิดแล้ว มาทำให้ขวดน้ำล้มกระจายกันไปเลย เฮ้ยฮะ ฮึบ yes อะตา Bearberry แบ้แบ้ อ้าว เล่นไม่เป็นเหรอ ก็โยนโยนลูกบอลไปให้ขวดน้ำล้มให้หมดก็พอ โยนครั้งแรกอาจจะไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ แบ้แบ้ โอ้โหยไม่น่าเชื่อ แบ้แบ้ เฮ้ย เล่นอะไรกันเนี่ย น้ำหกเต็มบ้านเลย แล้วกองขวดน้ำนั่นอีก แน่ ก็เล่นโบลิ่งไงล่ะจิ๊บจิ๊บ มันใช่ของเล่นซะที่ไหนกัน แล้วนี่เอาขวดน้ำมาเล่นจนหมดบ้านเลยเหรอเนี่ย อ้าว เกลี้ยงเลยแฮะ <laughs> น้ำดื่มขวดพวกนี้ก็จะได้สักขวดมันยากมากเลยนะ รู้ไหมว่าน้ำขวดทำมาจากอะไร Very easy berry มากๆ ก็เปิดก๊อกน้ำแล้วเอามาใส่ในขวดยังไงล่ะ ง่ายๆ ผิด ไม่ใช่ซะหน่อย แล้วใครอยากรู้บ้างว่าทำมาจากอะไรอยากรู้แซ่
แบ้แบ้แบ้
งั้นเราไปดูกัน Easy Cat ถึงแล้วที่นี่โรงงานผลิตน้ำดื่ม จากการทำน้ำดื่มจะเริ่มจากการสูบน้ำจากแหล่งน้ำต่างๆเช่นน้ำประปาน้ำบาดาลซึ่งก็คือน้ำธรรมชาติที่อยู่ใต้ดิน น้ำที่อยู่ในบ่อที่เตรียมไว้แล้วนำน้ำมาที่ถังพักน้ำก่อน โอ้โห ถังพักใหญ่มากแบ้แบ้ ลงไปว่ายไม่ได้นะ Bearberry ต่อมาก็ส่งต่อไปที่ถังรอตกตะกอนเพราะน้ำที่เห็นใสๆแบบนี้อาจจะมีเศษดินเศษหญ้าและสิ่งสกปรกต่างๆอยู่จึงต้องเอามารอให้เศษทุกอย่างตกตะกอนไม่ลอยอยู่ในน้ำก่อนเพื่อจะง่ายในการแยกเศษออกมาจากน้ำจำหมี แล้วก็ส่งน้ำต่อมาที่ถังกรองโดยจะกรองน้ำด้วยถ่านทรายเพื่อเอาสีหรือกลิ่นที่อยู่ในน้ำออกและกรองต่อด้วยกระบวนการอื่นๆต่ออีก 2-3 ครั้งเพื่อเอาความกระด้างและสารที่มีขนาดเล็กกว่าเศษดินซึ่งเล็กมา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 กออกไปทำให้น้ำสะอาดยิ่งขึ้น หา เอามากรองต่ออีกหลายกรองแล้วนั่นเนี่ย <laughs> ยังไม่หมดต่อจากนั้นก็กรองพวกจุลินทรีย์ที่มีขนาดเล็กออกอีกที พร้อมกับนำไปผ่านขั้นตอนการฆ่าเชื้อโรคด้วยแสง UV และโอโซนตอนนี้น้ำก็จะสะอาดมากพอที่ดื่มได้อย่างปลอดภัยสุดๆแบ้แบ้ แบ้ ยังไม่จบนะต้องมาที่แผนกตรวจสอบคุณภาพน้ำก่อนจะส่งไปใส่ขวด โอ้ยนานจังกล้วยกล้วยหิวน้ำแล้วเนี่ย <laughs> ขั้นตอนนี้ก็สำคัญเพราะถ้าน้ำสะอาดแต่ขวดไม่สะอาดเวลาเรากินน้ำเข้าไปก็ไม่โอเคอยู่ดีเราจะต้องนำขวดเข้าเครื่องล้างทำความสะอาดและฆ่าเชื้อโรคก่อนจากนั้นนำไปเข้าเครื่องกรอกน้ำใส่ขวดขวดก็ไหลๆตามสายพานไปที่เครื่องปิดฝาขวดติดฉลากเป็นอันเสร็จเรียบร้อยพร้อมดื่ม โอ้โห นึกว่าจะง่ายๆแค่เอาน้ำใส่ขวดก็จบพอเห็นแล้วเสียดายทั้งน้ำทั้งขวดที่เราเล่นเลยเนอะ Bearberry แบ้แบ้ เห็นไหมล่ะกว่าจะได้น้ำขวดมา1 ขวดเราใช้ทรัพยากรและพลังงานเยอะมาก ต้องดื่มให้หมดให้คุ้มค่าขวดเปล่าเราก็สามารถนำมารีไซเคิลต่อได้อีกนะเข้าใจไหม เข้าใจแล้วจ้า เฮ้ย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  โอ้ยโอ้ยกว่าจะถึงวันแข่งกีฬาสีกล้วยกล้วยเหงื่อออกหมดตัวแน่ๆ เวลาออกกำลังก็ต้องจิบน้ำบ่อยๆนะ สดชื่นเหมือนยืนอยู่ในน้ำตก อุ๊ย เฮ้ย แย่แล้ว Bearberry เราสองคนไม่เหลือน้ำขวดให้ดื่มแล้วว่ะ อาไฮ หิวน้ำแบ้แบ้ ไหนเหลืออยู่เหรอขอด้วยขอด้วยขอด้วย
แบะแบะแบะ
เฮ้ยเฮ้ย
แบะ
เฮ้ย
แบะ
เฮ้ยคราวหน้าคงจะประหยัดน้ำกันได้แล้วนะ